เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบแผ่นศิลาแผ่นที่สองหลังจากโมเสสเล่าก็บรรยายต่อจากบทที่แล้วบอกว่าจำได้ไหมข้าพเจ้าลงมาเจ้าโมโหมากท่านกราบไหว้วัวทองคำโคทองคำข้าพเจ้าก็เลยทุบไอ้ศิลาทิ้งเลยใช่ไหมแล้วข้าพเจ้าก็อ้อนวอนต่อพระเจ้าพระเจ้าก็เลยไม่ลงโทษพวกท่าน แล้วข้าพเจ้าก็เลยกลับขึ้นไปใหม่หาพระเจ้าแล้วทีนี้พระเจ้าบอกว่าให้เอาศิลาสองก้อนขึ้นไปด้วยคราวนี้ก็ขึ้นไปแล้วก็คราวนี้เราก็ต้องจารึกเองเพราะว่าครั้งที่แล้วพระเจ้าจารึกให้เราทำแตกไปคราวนี้เราต้องเราต้องจารึกเองจารึกอะไรเนี่ยในข้อนี้บอกชัดเจนข้อที่สี่บอกว่าจารึกบัญญัติสิบประการเหมือนอย่างครั้งก่อนดังนั้นในศิลาสองแผ่นนั้นก็เลยบันทึกบัญญัติสิบประการ มีความเป็นไปได้ว่าบัญญัติสิบประการเนี่ยมันไม่ยาวมากมีความเป็นไปได้ว่าสองแผ่นเนี่ยจะเหมือนกันเป็นฉบับก๊อปปี้ก็คือว่าถ้าถ้านี่คือพันธสัญญาจริงๆมันจะเป็นสองแผ่นที่เหมือนกัน อันนี้โอ้ศิลา สองแผ่น พอดีเลยนะสองแผ่นที่เหมือนกันก็คือปกติแล้วเนี่ยเมื่อเขาทำสัญญาฉบับหนึ่งจะเอาไว้กับคู่สัญญาคนหนึ่งและอีกฉบับหนึ่งจะไว้คู่สัญญาอันหนึ่งว่าเป็นพันธสัญญาใช่ไหมทีนี้ ของ คนอิสราเอลเนี่ยก็เก็บไว้ที่อิสราเอล ของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ฝากโมเสสเอาไว้เก็บไว้ที่อิสราเอลด้วยก็เลยอยู่ด้วยกันเป็นคู่ น่าจะเป็นแบบนี้แต่ก็พระคัมภีร์ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันแต่ว่านักศาสนศาสตร์คาดการณ์ว่าถ้ามันสอดคล้องกับระบบพันธสัญญาในสมัยโบราณนั้นนะควรจะเป็นสองฉบับคู่กันเหมือนกับวันนี้เนาะเวลาทำสัญญาก็จะมีฉบับผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยสองฉบับสกัดศิลาเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ก็จริงแต่น่าจะเป็นขนาดใหญ่พอที่จะถือได้ไม่ใช่ ศิลาก้อนขนาดนี้คงไม่ใช่นะดังนั้นในในหนังในอะไรก็สังเกตมันจะก้อนไม่ใหญ่เกินไปนักนะเพราะว่าโมเสสต้องอุ้มขึ้นอุ้มลงภูเขาเนี่ยดังนั้นก็เป็นศิลาก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ก้อนใหญ่เกินไปนักครั้งแรกใช้นิ้วหัตถ์ของพระเจ้าเขียนบนศิลานั้นก็คือพระเจ้าทำอัศจรรย์นะให้มันมีอักษรปรากฏขึ้น แต่แล้วพอพี่โมเสสลงมาพี่โมเสสแกโมโหคนอิสราเอลมากโยนทิ้งโพก แล้วก็พระเจ้าจะทำลายอิสราเอลแกก็อ้อนวอนอยู่สี่สิบวันพระเจ้าโอเคโอเคไม่ยกไม่อ้อนไม่ทำลายละเจ้าขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเราทำศิลาให้ใหม่แต่เอาหินมาด้วยนะคราวนี้แล้วก็เอาหินไปพอขึ้นไปเออเจ้าจารึกเองแล้วกัน ดังนั้นคนอิสราเอลก็เลยไม่เคยมีใครเห็นลายมือพระเจ้านอกจากโมเสสเพราะพี่โมเสสแกทำแตกซะก่อน แต่เนื่องจากทำแตกเลยต้องจารึกเองแล้วก็พอเอาลงมาคราวนี้คนอิสราเอลเห็นแบบเวอร์ชั่นที่โมเสสจารึกแล้วโมเสสก็ทำหีบไม้กฐินเทศก็คือหีบพันธสัญญาเนี่ยเอาแล้วก็เก็บศิลาทั้งสองแผ่นนี้ทั้งฉบับคู่สัญญาทั้งสองเนี่ยเอาไว้ในที่นั่นแล้วก็ข้าพเจ้าก็กลับมาบนจากภูเขาแล้วก็เก็บศิลาไว้ในหีบพันธสัญญาในหีบพันธสัญญามีศิลาสองแผ่นนี้แล้วก็มีโถมานาแล้วก็มีไม้เท้าอาโรนที่ออกดอกบัญญัติสิบประการที่จารึกไว้มีดังนี้เหมือนในอพยพบทที่ยี่สิบห้ามมีพระเจ้าอื่นห้ามทำรูปเคารพห้ามออกพระนามพระเจ้าอย่างไม่สมควร ระลึกถึงวันสะบาโต จงให้เกียรติบิดามารดาห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีห้ามลักทรัพย์ห้ามเป็นพยานเท็จและห้ามโลภดังที่เราเรียนมาในบทก่อนๆแล้วหลังจากนั้นคนอิสราเอลก็ออกเดินทางไปแล้วระหว่างทางอาโรนก็เสียชีวิตแล้วก็เอลีอาซาก็ทำหน้าที่เป็นปุโรหิตแทนตอนนี้โมเสสเล่าอดีตย้อนมาตอนที่ยังอยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ออกจากที่นั่นแล้วในเวลานั้น พระเจ้าก็แยกคนเผ่าเลวีออกมา ให้ดูแลหีบพันธสัญญาและทำหน้าที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และทำหน้าที่อวยพรประชาชนเป็นตัวแทนของพระเจ้าเนี่ยอวยพรไปยังประชาชนคือแยกเผ่าเลวีดังนั้นเผ่าเลวีก็เลยจะไม่มีส่วนแบ่งในพี่น้องแต่เผ่าเลวีจะมีพระเจ้าเป็นส่วนแบ่งคือคนอิสราเอลมี สิบสองเผ่าใช่ไหมสิบสองอย่างที่แล้วเมื่อวานอธิบายสิบสองเผ่าแต่ว่า โยเซฟเนี่ยไม่นับเป็นเผ่า แต่ว่าโยเซฟมีลูกสองคนชื่อเอฟราอิมกับมนัสเสหายไปหนึ่งเผ่าแล้วก็เพิ่มมาอีกสองเผ่าก็เป็นสิบสามเผ่าแต่ในสิบสามเผ่าเนี่ยมีเผ่าหนึ่งก็คือเผ่าเลวีไม่นับก็เลยเหลือสิบสองเผ่า เวลาเขาแบ่งที่ดินที่ดินเลวีอดไม่เกี่ยวเขาบุกไปสู้รบอะไรได้เลวีไม่เกี่ยวโอ้น่าสงสารเลวีเหมือนผู้รับใช้เต็มเวลาเนี่ยเลวีก็ไม่ได้บุกครับมีบางคนไปด้วยกันนั่นเองแต่ว่าไม่ไม่ได้บุกเพราะว่าเวลาเขาจัดกองทัพมาเลวีต้องปกป้องพระพานะแล้วก็ ตอนแบ่งสมบัติอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมนี่ก็ขาดทุนนี่ตอนนี้บอกว่า เพราะว่าเลวีเนี่ยพระเจ้าเองเป็นมรดกของเขาอันน่ะคุ้มที่สุด ได้อะไรไหมไม่ได้อะไรเลยได้พระเจ้ามาอย่างเดียวโอ้ได้ทุกอย่างแล้วนะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนอิสราเอลสิบสองเผ่าเนี่ยเมื่อเขาถวายสิบลดสมมุติเขาได้อาหารมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ตัด สิบเปอร์เซ็นต์ เอามาถวายที่พระพาที่พระวิหารของที่พระพาใช่ไหมแล้วไอ้ถวายสิบลดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยกให้เลวี สรุปเลวีไม่ต้องไปสู้แต่ได้ไม่ต้องไปปลูกแต่ก็ได้กินอ่าสบายเหมือนเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยก็สมาชิกก็ถวายเข้ามาแล้วแล้วก็เลวีเนี่ยพอได้เท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะตัด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เนี่ยเอาไปให้กับปุโรหิตอย่างนั้นปุโรหิตก็ซึ่งเป็นหัวหน้าเลวีเนี่ยก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดดังนั้นก็เลยพอๆกันสรุปแล้วก็เลยพอๆกันจริงๆเลวีจะได้มากกว่าเผ่าอื่นๆนิดหนึ่งก็คือว่าทุกเผ่าเนี่ยตัด สิบเปอร์เซ็นต์ มามอบให้กับหนึ่งเผ่าใช่ไหมแต่เนื่องจากมีสิบสองเผ่าสิบสองเผ่าตัด สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเลวีก็เลยได้กำไรกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไปคนอื่นได้คนละเก้าสิบใช่ไหมเพราะร้อยหนึ่งต้องตัดมาตัดมาสิบใช่ไหมแต่เลวีได้หนึ่งร้อยยี่สิบนี่รับใช้พระเจ้าเนี่ยพระเจ้าอวยพรแล้วก็ผมเล่าให้ลูกฟังบอกว่าเนี่ย พ่อมารับใช้พระเจ้านะ พระเจ้าทำให้พ่อ ผิดคาดตอนมารับใช้พระเจ้าพ่อก็ตั้งใจว่าชีวิตนี้ ไม่เป็นไร อดมื้อกินมื้อยากลำบากแสนเข็ญ เจอปัญหามากมายในชีวิตก็ยินดีจะเต็มใจรับใช้พระเจ้า ปรากฏว่ารับใช้พระเจ้ามาหลายสิบปีนะ ผิดคาดหมดเลยนะพระเจ้าดูแลพระเจ้าเลี้ยงดูพระเจ้าจัดเตรียมต่อให้เงินเดือนน้อยน้อยนิดก็ยังมีทุกอย่างอย่างเพียงพออย่างเสมออะไรก็แล้วแต่พระเจ้าจัดเตรียมดูแลโอ้พระเจ้าทำให้ผิดคาด หวังว่าจะต้องเจอความยากลำบากแต่กลับเจอพระพรมากมายเป็นเหมือนกับเลวีอะ ตอนฟังก็จะเป็นลม เขาแบ่งที่ดินกันเจ้าไม่ได้เลยนะเขาไปสู้รบกันเจ้าก็อดนะไม่เป็นไรแต่ว่าเจ้าจะได้พระเจ้าเป็นมรดกของเจ้าก็เลยเท่สุดๆอธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยคนเลวีหน้าที่ของเขาคือหน้าที่ดูแลหีบพันธสัญญาและก็พับพาเต็นท์เวลาคนอิสราเอลย้ายที่เขามีหน้าที่เก็บเก็บเต็นท์เก็บพับพาอะไรต่างๆนะโดยแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันมีกลุ่มหนึ่งหามเสากลุ่มหนึ่ง ยกเครื่องใช้ต่างๆกลุ่มหนึ่งดูแลหีบพันธสัญญาอะไรต่างๆก็แบ่งกันไปโมเสสก็บรรยายต่อว่า ข้าพเจ้าก็อยู่บนภูเขาอย่างครั้งก่อนสี่สิบวันสี่สิบคืนพระเจ้าทรงฟังที่ข้าพเจ้าอ้อนวอนต่อพระเจ้าและพระเจ้าก็เลยไม่ทำลายพวกท่านและพวกเราก็เลยเดินทางต่อมามายังดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้คือดินแดนคานาอันนี้บัดนี้คนอิสราเอลเอ๋ย จงฟังว่าพระเจ้า ผู้นำท่านออกมาจากอียิปต์เนี่ยและจะนำท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งพระพรเนี่ยพระองค์ประสงค์อะไรจากท่านพระเจ้าประสงค์สิ่งนี้ก็คือให้ท่านยำเกรงพระองค์ดำเนินชีวิตในทางของพระองค์ให้รักพระองค์ปฏิบัติพระองค์ด้วยสุดใจและให้รักษาบัญญัติของพระองค์ข้อนี้เนี่ยเท่มากอันหนึ่งสำหรับชีวิตของผมคือสองข้อนี้เป็นคำเทศนาแรกในชีวิตใช้ข้อสองข้อนี้นะว่าพระเจ้าประสงค์อะไร เท่จริงๆนะพระเจ้าประสงค์ห้าอย่างจากตอนนี้นะครับ ก็คือประสงค์ให้ยำเกรงพระเจ้าดำเนินตามทางของพระเจ้ารักพระเจ้าปฏิบัติพระเจ้าและก็รักษาพระบัญญัติหรือเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าดูได้จากทั้งสองข้อนี้นะครับข้อที่สิบสองและสิบสามดังนั้นง่ายนิดเดียวสำหรับคนที่อยากจะรู้น้ำพระทัยพระเจ้ามาเปิดสองข้อนี้แหละแล้วก็ ทำสักข้อหนึ่งนั่นแหละกำลังทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่แล้วรู้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ขัดน้ำพระทัยไหมก็มาดูสองข้อนี้แหละถ้าอันไหนที่มันไม่ <laughs> มันขัดแย้งกับหนึ่งในห้าอย่างนี้ก็แปลว่าเรากำลังทำขัดขืนกับน้ำพระทัยพระเจ้าเรายำเกรงพระเจ้าหรือเปล่าเราเดินตามทางที่พระเจ้าวางไว้หรือเปล่าเรารักพระองค์หรือเปล่าหรือรักสิ่งอื่นมากกว่าเรากำลังปฏิบัติพระองค์หรือเปล่าแล้วก็เราเชื่อฟังพระคำพระองค์หรือเปล่าดังนั้นในข้อที่สิบสอง สิบสามนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นการครอบคลุมคำสั่งทั้งหมดของพระเจ้าที่ต้องทำในเฉลยธรรมบัญญัติไม่ว่าสั่งให้ทำอะไรก็ตามอยู่บนห้าข้อนี้แค่นั้นเองห้าประเด็นนี้เท่านั้นเองขยายความเล็กน้อยยำเกรงพระเจ้า คือให้เกียรติพระองค์เสมอในทุกสิ่งที่ทำก็คือทำอะไรเกรงใจพระเจ้าด้วยนะนี่ประมาณนี้นะ ยำเกรงพระเจ้าเดินในทางของพระองค์ก็คือเชื่อฟังในสิ่งที่พระองค์สั่งให้ทำรักพระองค์ก็คือรักพระองค์มากกว่าสิ่งอื่นใดรับใช้พระองค์ก็คือร่วมมือกับพระองค์ทำสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมายรับใช้พระองค์ไม่ใช่อยากจะทำอะไรก็ทำนะสมมุติเรามีแม่บ้านคนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เราก็บอกแม่บ้านว่าเออไปเช็ดกระจกหน่อยแกก็ไปล้างจาน <laughs> เออไปกวาดบ้านหน่อยแกก็ไปตัดหญ้าอันเนี้ยไม่รู้ใครเป็นเจ้านายใครเป็นลูกน้องทำเหมือนกันแต่ไม่ได้รับใช้พระเจ้านะ บางทีทำงานพระเจ้าแต่ไม่รับใช้พระเจ้าทำตามใจปรารถนาของตนเองแล้วก็รักษาบัญญัติของพระองค์ก็คือซื่อสัตย์ในการเอาใจใส่พระคำของพระองค์และทำตามโมเสสอธิบายต่อไปว่าดูสิฟ้าสวรรค์สูงสุดกับโลกก็เป็นของพระเจ้าและของทุกสิ่งในโลกก็เป็นของพระเจ้าแต่ปรากฏว่าพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดเนี่ยเป็นเจ้าของทุกสิ่งเนี่ยกลับมาหลงรักพวกท่านแล้วก็เลือกลูกหลานพวกท่านจากชนชาติทั้งหลายดังนั้นท่านจงชื่นใจภูมิใจและจงยำเกรงพระเจ้าคือโมเสสบอกดูที่พระเจ้าใหญ่แค่ไหนยิ่งใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมพระองค์มีทุกอย่างเลยแต่ถึงกระนั้นพระองค์ยังมารักท่านดังนั้นท่านควรจะตอบสนองต่อความรักของพระองค์ด้วยการเชื่อฟังพระองค์อย่าหัวแข็งอีกต่อไปคนที่หัวแข็งคือหมายถึงดื้อรั้นเนี่ยก็คือต่อต้านพระเจ้าอย่างไม่หยุดยั้งไม่สนใจคำตักเตือนซึ่งมาจากพระเจ้าในสุภาษิตบอกว่าคนที่คอแข็งหรือหัวแข็งคอแข็งจงระวังให้ดีเดี๋ยวจะคอหักรักษาไม่ได้ คือพระเจ้าเตือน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 แล้วไม่ฟังเนี่ยต้องระวังให้ดี เดี๋ยวมันจะรักษาไม่ได้ดังนั้นจงมีใจเชื่อฟังโมเสสบอกว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าเหนือพระทั้งหลายเป็นจอมเจ้านายเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงฤทธิ์น่ากลัวปราศจากอคติและก็ไม่รับสินบนโอ้เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่บอกคุณสมบัติพระเจ้ามากมายนะโอ้บทนี้เนี่ยทำให้เราเรียนรู้พระลักษณะของพระเจ้าแต่มีคำหนึ่งที่อยากจะอธิบายเพิ่มเติมคือคำว่าปราศจากอคติแปลอีกคำหนึ่งก็คือแปลว่าไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดหมายความว่าแบบนี้แล้วก็ไม่รับสินบนเนี่ยนะหมายความว่าอย่างนี้หมายความว่าต่อให้ท่านเป็นคนที่พระเจ้าเลือกแต่ถ้าท่านดำเนินชีวิตไม่ดีอย่างนี้พระเจ้าก็ไม่เห็นแก่หน้าท่านเหมือนกันไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดดังนั้นอย่าคิดว่าโอ๊ยสบายแล้วเราเป็นลูกพระเจ้ายังไงทำชั่วแค่ไหนพระเจ้าก็อวยพรไม่ไม่พระองค์ไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดไม่รับสินบนเนี่ยพระองค์เจ้าข้าให้ข้าพระองค์ล่วงประเวณีอีกสักครั้งนี่ถวายยี่สิบรถเลยคราวนี้ <laughs> อันนั้นไม่เกี่ยวนะแล้วก็โมเสสอธิบายลักษณะของพระเจ้าอีกอันหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าประทานความยุติธรรมแก่ลูกกำพร้าและหญิงม่ายพระเจ้าทรงรักคนต่างด้าวและประทานอาหารและเครื่องนุ่มห่มให้แก่เขาในตอนนี้อธิบายชัดเจนถึงพระลักษณะของพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าเปี่ยมด้วยความรักและพระองค์ทรงเมตตาต่อผู้ที่อ่อนแอคนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้หรือคนที่อ่อนด้อยในสังคมแล้วพระเจ้าก็อยากให้ประชากรของพระเจ้าเป็นเช่นนั้นด้วยก็เลยว่าดังนั้นพวกท่านจงรักคนต่างด้าว เพราะว่าเมื่อก่อนท่านก็เคยเป็นคนต่างด้าวในอียิปต์เหมือนกันแล้วก็ท่านจงยำเกรงพระเจ้าจงปฏิบัติพระองค์จงติดสนิทกับพระองค์จงสาบานโดยพระนามของพระองค์ก็คือให้คำมั่นด้วยความยำเกรงพระเจ้าเวลาปฏิญาณอะไรเนี่ยด้วยความยำเกรงพระเจ้าแล้วก็พระองค์เป็นที่สรรเสริญเป็นพระเจ้าของท่านเป็นที่สรรเสริญทรงทำการยิ่งใหญ่พระองค์ทรงนำบรรพบุรุษของท่านออกมาจากอียิปต์ตอนนี้เลยทำให้มีจำนวนมหาศาลตอนนี้มีกว่าสามล้านคนและพร้อมจะเข้าสู่ในแผ่นดินคานาอันพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อในบรรดาคำสัญญาของพระองค์ทั้งสิ้นดังนั้นเมื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่ใจดีมีเมตตาและยังเลือกท่านเป็นพิเศษเช่นนี้ดังนั้นท่านจงตอบสนองด้วยการยำเกรงเชื่อฟังพระองค์แล้วสำแดงความใจดีของท่านแก่คนอื่นๆด้วยให้สมกับเป็นประชากรของพระเจ้า